สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวงานติดตั้งจอ Android นะครับ Alpha Acoustic Gold Series นะครับ RAM สาม ROM สามสอง นะครับ นี่ดูนะครับ การเข้าเล่น YouTube อะไรนะ นี่การลื่นไหลนะครับทัดนี่ YouTube ไม่มีโฆษณาเล่นได้เลยนะครับ อันนี้ก็วิ่งได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ
วันนี้ดีใจครับมาเจอพี่น้องชาวป่า
นะครับหลากเล่นได้เลยประมวลผลไวนะครับ ก็เราจะเล่นแผนที่นะครับ เนี่ยสมมติว่าเราเชียงใหม่อ่าใช้คำสั่งเสียงนะครับ เนี่ยประมวลผลเร็วมากนะครับ ซี พี ยู แปด core นะครับตัวนี้ครับ
มุ่งหน้าทางเหนือไปยังซอยคลองหนองบัว ถนนสุขุมวิทหนึ่งร้อยห้า
เราจะแบ่งสองหน้าจอได้นะครับ เนี่ย แบ่งสองหน้าจอ อ่าเนี่ย จะดูจอเต็ม จอเต็มจอเล็กได้หมดครับเนี่ย จอเล็ก อันนี้จอเต็ม อันนี้จอเล็ก อ่า อันนี้ไซตันนะครับ ปีสองพันยี่สิบเอ็ด มีกล้องรอบคันนะครับเนี่ย กล้องรอบคันเดิมก็ดูได้ นี่เมื่อเข้าเกียร์ถอยนะครับ อ่าเนี่ย เส้นพวงมาลัยอะไรก็เหมือนเดิม ได้นะครับ ประตูก็โชว์นะครับ เนี่ย โชว์ประตู โชว์แอร์นะครับ เนี่ย แอร์ก็โชว์นะครับ หรือเราจะดูทีวีออนไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลบก่อนนะครับ ทีวีออนไลน์นี่ครับ
ว่า
ลูกทีวีนะครับ
ขอขา
นะครับ
ขอเขาไวอยู่แล้วครับพี่ไม่หิวน้ำ
ครับทีวีออนไลน์นะครับ
ได้โอเคพี่
นี่ครับทัดเร็วมากนะครับ มี Netflix มี YouTube ไม่มีโฆษณานะครับ ลงให้ลุกทีวีนะครับ มี Play Store นะครับ เราลงเข้าได้หมดเลยนะครับ
ขณะนี้มีเส้นทางที่เร็วกว่าประหยัดเวลาได้หนึ่งนาทีโดยผ่านทางหลวงสายเอเชียหมายเลขสองแตะเพื่อเปลี่ยนเส้นทาง
เราเข้าอัปเดตอะไรได้นะครับ เนี่ยครับ นี่ขอจบรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ